One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้านะคะ FC แล้วก็ลูกเพจทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สายแต่งอันดับหนึ่งมิตซูจริงใจจ้า วันนี้นะคะพัดอยู่ที่โชว์รูมกวงไทยมอเตอร์เซลนะคะ เดี๋ยวเราจะนำรถคันที่พัดรีวิวไปส่งที่อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสกันเลยทีเดียว แต่ก่อนที่จะมีภาพบรรยากาศการส่งมอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นรุ่นอะไรและแต่งอะไรบ้างบอกเลยชุดแต่งนี้เท่สุดๆ ด้านนี้เลยจ้า ตัวนี้นะคะจะเป็น 4 ประตู All New Triton Model 2024 รุ่นท็อปสุดนะคะ รุ่น Ultra นะคะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 1,027,000 ถ้าเป็นสีขาว White Diamond เพิ่ม 10,000 บาท แต่สีที่อยู่ด้านข้างพัดนะคะ จะเป็นสีดำ เราดูกันเลยนะคะว่าจากเจ้าไททันที่หล่อบึกบึนแล้ว แต่งชุดวายเข้าไปอีกนะคะ ตามใจลูกค้าจะหล่อขนาดไหนมาดูกันเลย เริ่มกันที่ตัวฝากระโปรงตัวนี้นะคะ จะเป็นสกู๊ปนะคะของชุดวายนะคะ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ก็ใส่เป็นของชุดวายเข้าไปนะคะ เราถอดกระจังหน้าเดิมออกและตกแต่งด้วยชุดวายเข้าไป เพื่อให้ match กับตัวสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้นะคะ สเกิร์ตตัวนี้จะเป็นสเกิร์ตชุดวายเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัดด้วยสีแดง กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เวลาที่เราสตาร์ทรถนะคะ มันจะมีไฟสีส้มให้ด้วยนะคะ4จุดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัวสีตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวชุดแต่งวายเช่นเดียวกันเป็นสีดำด้านนะคะ มาดูในส่วนครอบไฟหน้าตัวนี้ก็เป็นครอบไฟหน้าดำด้านนะคะ เพื่อให้ match กับตัวชุดแต่งวายที่เป็นชุดดำด้าน ดูกันต่อที่ด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อชุดแต่งวายเช่นเดียวกันเป็นดำด้านนะคะ บอกเลยว่าหล่อมากๆ แล้วก็ตัดกับสีตัวรถที่เป็นดำเงาล้อแม็กตัวนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กลายมาเวลนะคะ สีแดงนะคะ แล้วก็เพิ่มความหล่อด้วยยางดีเซนตินะคะ ขอบยางตัวนี้จะอยู่ที่ 265/60 R18 นะคะ ลูกค้าเลือกมาได้เลย เรามีลายล้อแม็กให้เลือกหลายแบบนะคะ อยากได้แบบไหนจัดตามใจไปเลยค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างตัวนี้นะคะ เราจะใช้วิธีการทำสีเช่นเดียวกัน กันกระแทกด้านข้างตัวนี้จะเป็นกันกระแทก RBS แบบดำด้าน ในส่วนของมือเปิดตัวนี้ก็ใช้วิธีการทำสีนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมือเปิดที่เป็นดำด้านเข้าไปตัดด้วยตัวหนังสือไททันสีแดง เพิ่มความหล่อด้วยกันสาดทั้ง 4 ประตูตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพัดจะพาไปชมภายในนะคะ ของเจ้าอัลต้าคร่าวๆว่ามีออปชั่นอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ กล้องมองรอบคัน 360 องศา ระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง จุดอับสายตากระจกมองข้างนะคะ มาครบเลยนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยด้านซ้ายนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม push start ด้านซ้าย หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Full HD กันเลยทีเดียว ในส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น Air Auto และเราติดตั้งเป็นกล้องวิดีโอบันทึกภาพหน้ารถพร้อม Memory Card ให้เรียบร้อยแล้ว และติดตั้ง Wireless Charge เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเกียร์ออโต้6 speed นะคะ ด้านหลังจะเป็นช่องระบายอากาศตอนกลางเช่นเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อด้านท้ายเลยนะคะ ด้านท้ายตัวนี้นะคะ ลูกค้าติดตั้งเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ รุ่น Hunter เป็น roll bar แขนยาวนะคะ แล้วก็มีไฟเบรกตรงกลางพร้อมกับไฟถอยเรียบร้อยแล้ว ในส่วนข้อไฟท้ายตัวนี้จะเป็นข้อไฟท้ายแบบดำด้านนะคะ มาดูในส่วนของข้อมือเปิดตัวนี้เราใช้วิธีการทำสีเป็นดำเงา แล้วก็ model year 2024 ตัวนี้จะมีกุญแจล็อกฝาท้ายเรียบร้อย มาดูกันต่อในส่วนของข้อฝาถังน้ำมันนะคะ จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันแบบดำด้าน และมีตัวหนังสือไททันสีแดง เดี๋ยวพัดจะพาไปชมรอบๆคันของเจ้า Ultra รุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อตัวท็อปนะคะ ที่เป็นสีดำและแต่งชุดแต่งไวทั้งคันนะคะ ว่าจะหล่อขนาดไหนไปชมกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งไหนๆนะคะ ทั้งชุดแต่ง Wide แบบที่พัดรีวิว หรือว่าจะเป็น RBS หรือ BR Sport นะคะ และชุดแต่ง Victor เราแถมจัดเต็มให้กับลูกค้าตามความชอบของลูกค้าได้เลย พร้อมส่วนลดเน้นๆ ดอกเบี้ยถูกแสนถูกนะคะ แล้วก็บริการส่งรถฟรีถึงบ้านไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงบ้าน และบริการส่งรถฟรีถึงบ้าน พร้อมแคมเปญที่ดีที่สุดนะคะ อย่าเพิ่งจองกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับพัดนะคะ ลูกค้าที่สนใจมิตซูทุกรุ่น add ไลน์มาได้เลย เดี๋ยวพัดจะทิ้งลิงก์ไลน์ส่วนตัวไว้ด้านล่างเป็นลิงก์ไลน์ของพัดเอง หรือโทรหาพัดที่เบอร์ 083 4646153 นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามาชมเพจของพัดแล้วนะคะ ทางช่องทาง YouTube หรือว่าจะเป็นเพจของพัดชื่อว่ามิตซูจริงใจเจ้าแม่สายแต่งนะคะ เข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้ และเข้ามาชมช่อง YouTube แล้วห้ามพลาดที่จะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ กดกระดิ่งด้านล่างให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่หลั่งไหลเข้ามาจองนะคะ แล้วก็มาใช้บริการช่องมิตซูจริงใจ เรามีบริการท่านนะคะ บอกเลยว่าคุ้มที่สุดดีกว่าที่ไหนๆนะคะ ตรงปกนะคะ ไม่จกตาแน่นอน confirm จากลูกค้านะคะ และที่สำคัญผู้จัดการขายเอง ลูกค้าจะต้องได้ผลประโยชน์คุ้มสุดๆแน่นอน เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจอกันที่จังหวัดอะไรห้ามพลาด และเป็นรุ่นอะไรห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับคลิปนี้ ไปนราธิวาสก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ